เฉาไม่เลิกนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งไทยไต้หวันฮาเวิร์ดหวัง ที่เพิ่งก่อคดีฉาวพัวพันยาเสพติดมาหมาดๆล่าสุดก็ถูกแฟนสาวอดีตผู้เข้าประกวดมิสแม็กซิมหมวยพิลาวันเขาแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย พร้อมทั้งออกโรงแฉผ่านรายการบอก9เล่า10ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาด้วยละค่ะ
พวกเราแยกทางกัน แล้วก็วันที่เกิดเหตุเนี่ยหมวยเดินทางไปให้ฮาเวิร์ดเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือ แสดงว่าเขายืมเงินหมวยไปจริง100,000นะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็เหมือนแบบอาจจะมีปากเสียงกันเหมือนอาจจะพูดไม่เข้าหูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฮาเวิร์ดคงจะโมโห แล้วก็ตบหมวยตบที่หู
เขาเสพยาไหมครับ
ตอนที่อยู่ด้วยกันเคยเห็นพฤติกรรมเขาไหมคะ
มีไหมเคยเห็นไหม
อ๋อเรื่องนี้หนูขอไม่ตอบดีกว่า
เคยห้ามเขาไหมครับเรื่องยา
เคยห้ามทุกอย่างค่ะทุกอย่างให้เลิกเที่ยวให้เลิกทุกอย่างให้กลับมาดูแลครอบครัวฮาเวิร์ดไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีเงินเก็บเคยขอร้องเขาเป็นร้อยครั้งณวันนี้หมวยเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดินมาถึงจุดเนี้ย ที่ทนมาขนาดเนี้ยก็เพราะรักไม่เคยคิดจะทำลายเขา
ที่หมวยออกมาแชร์ว่าเหมือนแบบว่าฮาเวิร์ดทำร้ายร่างกายรวมถึงฮาเวิร์ดหมวยเป็นคนให้เงินฮาเวิร์ดใช้มันเหมือนกับว่าฮาเวิร์ดแบบเป็นคนที่ไม่ดี
เพราะเขาทำจริงๆเพราะเขาทำจริงๆพี่เขาทำแบบนั้นจริงๆทุกคนรู้เพื่อนหนูรู้พ่อแม่พี่น้องคุณแม่ฮาเวิร์ดรู้